เอา เขาก็ 13 นาทีหนึ่ง 8 โมง 13 นาที มานั่งไว้เถอะ เขาเจ้าถามมาว่าอยากให้เด็กน้อยเป็นอิหยังบ่ ครูส่งคำถามไปถามผู้ปกครองเลย ไปสำรวจ แล้วก็มาสรุปแต่ละห้อง แต่ละห้อง ก่อนสิเข้าเฮ็ดวิจัย เฮ็ดหลักสูตรสมรรถนะ ต้องการให้นักเรียนอยู่นี่เป็นจั่งใด ให้ลูกหลานมาเข้าโรงเรียนนี่เป็นจั่งใด เป็นคำถามหนึ่ง นี่คำถามที่สองนี่ว่าจั่งใด เมื่อจบไปอยากให้เป็นผู้จั่งใด อยากให้มีคุณลักษณะจั่งใด อันนี้เขาเจ้าให้ถามผู้ปกครองนักเรียนเบิ่ง ครูมื้อนั้นล่ะ อยากได้นักเรียนแบบใดมาเรียนอยู่นี่ มาเรียนอยู่นี่แล้วอยากให้นักเรียนเป็นผู้จั่งใด เขาเจ้าสิมาซอยเขียน ซอยเฮ็ดหลักสูตร ซอยพัฒนา ให้มันเกิดขึ้น ให้มันเกิดสิ่งดีๆ ขึ้น โรงเรียนเองคาดหวังกับนักเรียนจั่งใด ผู้มาเรียนเป็นผู้จั่งใด อยากให้เป็นผู้จั่งใด อยากให้เป็นผู้ขี้ดื้อ ขี้มึน ขี้หยาบ ขี้มึนบ่ หรืออยากให้เป็นผู้ฮู้ผู้ดี ว่านอนสอนง่าย ขยันตั้งใจเรียน ตั้งใจศึกษา ตั๊ว จบออกไปแล้วต้องการให้นักเรียนเฮานี่ ศิษย์เก่าเฮานี่เป็นผู้จั่งใด ซั่นตั๊ว ต่อออกไปในอนาคตเป็นผู้จั่งใด อยู่ในสังคมจั่งใด เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติจั่งใด ซั่นตั๊ว อันนี้เป็นความคาดหวังของชุมชน ความคาดหวังของผู้ปกครอง มักแบบใด อยากให้เรียนดี หรือว่าอยากให้เรียนเก่งแต่บ่มีคุณธรรม หรือว่ามีความรู้คู่คุณธรรมจั่งซี้ล่ะ สรุปออกไปออกมา สรุปเป็นข้อเป็นหลักออกมา มารวมกันเบิ่งก่อนสิมีการเขียนหลักสูตรออกมา สร้างหลักสูตรออกมา สอบถามออกไป ไปนี่ก็เข้าไลน์กลุ่มครู ผู้ปกครองก็สำรวจจักคน จักคนตอบมาจักคน ตอบไปเขียนเป็นเรื่องราวมากรุ๊ปคำตอบใส่กัน คำตอบใดคือกันกับตั้งเป็นอันดับ 1 อันดับ 2 ไล่ลงมาเรื่อยๆ แต่ละห้อง แต่ละห้อง คำตอบใดมันได้คล้ายกันก็กรุ๊ปคำถามคำตอบมา ห้าหกห้อง เจ็ดแปดห้องรวมกันมาก็กลายเป็นกลุ่มคำตอบออกมาเป็นเรื่องเดียวกัน อันนี้ก็สิได้จัดการเรียนการศึกษา หลักสูตรฐานสมรรถนะให้มันได้ตรงเข้าไปอีก อันนี้เป็นงานของครูนำ ของนักเรียนนำนั่นล่ะ นักเรียนตอบมาก็ได้ สอบถามนักเรียนนำก็ได้ อยากให้หมู่ในห้อง อยากให้นักเรียนอยู่ในนี่เป็นผู้จั่งใด จบไปอยากเป็นผู้จั่งใด อยากให้เจ้าของเป็นจั่งใด อยากให้โรงเรียนพัฒนาจั่งใด นี่ล่ะ อันนี้เป็นความเห็นร่วมกัน ฝากไว้ ฟ้าวส่งพร้อมครูก็ได้ วันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์ วันจันทร์ ให้มันได้คำตอบครบหมดทุกคน มากรุ๊ปใส่กัน มากรุ๊ปคำตอบใส่กัน ครูประจำชั้นก็ได้ ครูอิหยังที่ติดต่อกับผู้ปกครองอยู่ก็ได้ ติดต่อทางใดก็แจ้งว่าติดต่อทางไลน์ ทางเฟซ ทางนั้นทางนี้ หรือทางโทรศัพท์ว่าซั่น เอาจั่งซั้นกันก็ง่าย จั่งบ่ได้มา บ่ให้ผู้ปกครองมาก็ได้ ถามตอบเอา ซึ่งคุณลักษณะที่เฮาต้องการนักเรียนเป็นผู้จั่งใดจั่งซี้ ครูก็ต้องเขียนออกมานำ บ่แม่นสิให้แต่ผู้ปกครองตอบมานำ นี่ก็เป็นจั่งซี้แหละ เป็นมาบิดรถกวนแต่แต่ตาตาจั่งซี้ละ บิดผ่านหน้าโรงเรียน พอให้อันผู้สาวแนม อันนี้ก็เอิ้นว่าขยะ ขยะที่สังคมบ่ต้องการ เขาเอิ้นว่าขยะสังคม ในสังคมบ่ต้องการ เสียงแปดแปดปาดปาดมาบิดรถดังๆ พอได้ล่อผู้สาว สูบมาเมาเมาแล้วก็บิดรถอยู่นี่ล่ะ เฮ็ดจั่งใดสิเบิดไปจากสังคมจั่งซี้ เฮาอยากเป็นผู้จั่งซี้บ่ ซั่นตั่ว เฮามาเข้าโรงเรียนอยู่ เฮาอยากเป็นจั่งซี้บ่ อยากเป็นขยะสังคมนี่บ่ อยากเป็นคือเขาบ่ จั่งซี้ล่ะ เป็นผู้บ่าวไทบ้าน เป็นขยะสังคม เป็นอยู่นำบ้าน ไปจั่งใดก็หาไล่กัดไก่กัดกาอยู่นำบ้านจั่งซี้ บ่มีประโยชน์อิหยังเสีย เรียนไปอนาคตเฮาอยากเป็นจั่งซี้บ่ เฮาก็ต้องเบิ่งเข้ามา ตอบเจ้าของเข้ามาอีก เป็นอนาคต อนาคตของเจ้าของเขียนไปไว้ เขียนไปบอกไปไว้ ไปตอบคำถามไปนั่นไปนี่ คำถามง่ายๆ นั่น คันเป็นนักเรียนอยู่นี่อยากให้อิหยังเกิดขึ้น อยากมีอิหยังเกิดขึ้น คันจบออกไปอยากเป็นอิหยังจั่งซี้แหล้ว เว้าง่ายๆ ส่ำนี้หนึ่งเด้ สองคำถาม ในตัวบทบาทของนักเรียนแหน่ ในของครูแหน่ ของผู้ปกครองแหน่ ตื่มกันเข้าไป เอิ้นว่าจัดการวางแผนอนาคต วางแผนอนาคตให้ สิวางแผนอนาคตให้ จัดลงไปในหลักสูตรการเรียนการศึกษา ให้มันสอดคล้องกันไป นอกจากโรงเรียนสิมีความตั้งใจสิจัดแบบนี้แล้ว จัดเรื่องของการพึ่งพาอาศัย การพึ่งพาตนเอง การใช้หลักธรรม หลักคุณธรรมนำความรู้แล้วก็มีคุณธรรมเฉพาะลงไปอีก เนี่ย สิเอาคุณธรรมอันใดที่ต้องการเฉพาะ ที่ต้องการเร่งด่วน หรือต้องการเป็นความต้องการของผู้เรียนจั่งซี้ล่ะ เนี่ย มันจั่งสิตอบโจทย์ของการจัดการศึกษา การศึกษาแบบมีอาชีพ เฮาก็จัดเข้าไปแล้ว เฮ็ดจั่งใดสิเด็กน้อยสิมีอาชีพได้ บ่แม่นสิมีแต่อาชีพเฮ็ดโซลาร์เซลล์เด้ อาชีพทางการเกษตร อาชีพทางนั่นทางนี้ ทางธุรกิจก็มีไปเบิดซุอย่าง เฮ็ดจั่งใดพวกเฮ็ดธุรกิจมืดจั่งซี้แหละ เผาถ่านก็มี พวกเพาะปลูกเฮ็ดการเกษตร พวกเฮ็ดบริการ พวกเฮ็ดแพทย์ เฮ็ดสมุนไพร เฮ็ดยารักษาโรคจั่งซี้ล่ะ เฮ็ดเรื่องสุขภาพ เฮ็ดเรื่องบริการแนวนั้นแนวนี้ ก็มีตื่มกันเข้าไป หาโอกาสให้ จัดช่องจัดโอกาสให้ ตื่มกันเข้าไป เฮ็ดเป็นองค์รวม เพิ่นว่าการพัฒนาแบบองค์รวม บ้าน วัด โรงเรียน นี่แหละคือการจัดการในอนาคตมันสิเป็น มันสิเกิดขึ้น บ้านก็มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา วัดก็มีส่วนจัดการศึกษาด้านคุณธรรมตื่มเข้าไป โรงเรียนก็เป็นสถานที่จัดการบริหารจัดการให้มันเกิดสิ่งหมู่นี้ขึ้น มันจึงเป็นความหวังของชุมชน ความหวังของประเทศชาติ ความหวังของทุกสิ่งทุกอย่างก็มารวมอยู่ในโรงเรียนนี่แหละ ถ้าโรงเรียนจัดการได้บ่ดี เฮ็ดต่อไปได้บ่ดี มันก็ขี้ร้าย มันก็ตอบโจทย์การแก้ปัญหาของประเทศบ่ได้ การแก้ปัญหาความยากจนมิติที่สองก็คือมิติด้านการศึกษา มิติสุขภาพเฮาก็ตอบได้ การจัดการเรียนการสอนที่มีสุขภาวะ สุขภาพดี จัดการอีหยังล่ะ เรื่องของสมุนไพร เรื่องของการอีหยังนี่ล่ะ แพทย์แผนไทย เรื่องของนั่น เรื่องของนี่ เรื่องของการดูแลสุขลักษณะ เรื่องของพละศึกษา การเบิ่งกำลัง การออกกำลังกายจั่งซี้ล่ะ ได้คือกัน เรื่องของสุขภาพ เรื่องของการศึกษา การศึกษานี่ครอบด้าน ทุกด้าน ทุกมิติของชุมชน ขององคาพยพของประเทศนี่ล่ะ ของประเทศชาตินี่ ของอิหยังก็ต้องอาศัยการศึกษา บ่ว่าตั้งแต่ระดับน้อย ระดับใหญ่ ระดับมหาลัย เป็นงานวิจัย งานทดลอง งานอิหยังออกไปอีก ตื่มกันเข้าไป ขยายกันออกไป ซึ่งมันซ่อยเหลือประเทศชาติได้ก็นี่ละ ย้อนการพัฒนานี่ล่ะ ย้อนพัฒนาการศึกษา คันเฮาบ่พัฒนา ประเทศชาติก็ล่มจมลงไป เสื่อมถอยลงไป เฮามีหน้าที่ในการพัฒนา แต่เฮาบ่เฮ็ด เฮาก็กลายเป็นผู้ซ่อยเขาทำลายลงไปอีก ซ่อยให้เขาเสื่อมลงไปอีก ซึ่งมันก็บ่อยากให้เป็น บ่อยากให้มี เฮ็ดจั่งใดเขาเจ้าสิตัดอันปัญหาความยากจนออกไปภายในปี 65 เบิดทุกคนต้องพ้นจากความยากจน ยากจนด้านใดแน่ ด้านนี้ ด้านนี้ ผู้ใดตกเกณฑ์ซึ่งมาสำรวจ มีอยู่ประมาณล้านครัวเรือนที่มีเข้าเกณฑ์ที่สำรวจออกมา เขาเจ้าสิพัฒนาให้เบิดไปจากล้านคนนี่สิตอบจั่งใด ล้านครัวเรือนเนี่ย แม่นผู้ใดบ่ได้สำรวจไว้ ด้านการศึกษา ด้านที่อยู่อาศัย บ่มีที่อยู่ บ่มีบ้านมีซองอยู่ หาเร่ร่อนอยู่นำใช้งานหาเกิด เด็กน้อยเกิดบ่มีบ่อนอัน แจ้งทะเบียนเกิดอยู่นั่น ไปเร่ร่อนไปนำอยู่นำอิหยังจั่งซี้ก็ตกเกณฑ์ในนำใช้งานก่อสร้างไปเรื่อยๆ หางานก่อสร้างไปเรื่อยๆ บ่มีบ้านเลขที่ บ่มีหม่องเข้าโรงเรียนให้ลูก งานก่อสร้างย้ายไปไสก็ได้ย้ายไปเข้าหั่น พวกนี้ก็เป็นอีกแนวหนึ่ง เป็นความยากจนแนวหนึ่ง หรือว่าความยากจนเรื่องรายได้ ส่วนมากบ่ยากจน เราเบิ่งทรงอยู่นี่ เฮามาตัวละ 200 300 เฮาก็กล้าซื้อสูบอยู่ มันต้องสิรวยเติบตัวเนาะ กินข้าวคาบละ 40 30 40 บาทก็ยังยากอยู่ อยู่นี่ซื้อมาตัวละ 200 300 สูบสบายๆ 300-400 สูบ มันสิยากจนบ่ได้ว่าซั่น อยู่นี่มันรวยสิตายตัวว่าซั่น ซื้อมาสูบได้สบาย อันนี้ก็เบิ่งเอาเรื่องรายได้ เรื่องการเข้าถึงบริการภาครัฐ ตื่มกันเข้าไป อิหยังมันสิเกิดขึ้น มันสิ มื้อหยัง สอดคล้อง มันสิตอบรับ มันสิตอบโจทย์ของการพัฒนาของการแก้ปัญหาความยากจนก็เบิ่งเอาเข้าไป ซึ่งมันเป็นอนาคตของหมู่เฮาล่ะ ใหญ่ขึ้นไปเฮาสิได้ไปพ้อสิ่งหมู่นี้ล่ะ เฮาสิได้อยู่ในสังคมกับสังคมหมู่นี้ล่ะ คันเฮาเฮ็ดสังคมให้มันดี ตื่นขึ้นมื้ออื่นเช้ามันก็สิดี มื้อนี้คันเฮาเฮ็ดให้มันดี มื้ออื่นมันก็ดี มื้อฮือมันก็ดี เดือนหน้ามันก็ดี ปีหน้ามันก็ดีไปเรื่อย คันเฮาเฮ็ดดีมื้อนี้ มื้ออื่นก็เฮ็ดดี มื้อเฮ็ดดี ดี ดีขึ้นไป อันนี้ล่ะ คุณธรรมมันจึงจำเป็นในทุกมื้อทุกเว็น ให้พากันตระหนักไว้ เอาเข้าไปเฮ็ดไปประพฤติปฏิบัติธรรม มื้อนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลา ก็จะขอยุติไว้เพียงแค่นี้ ขอความสุขความเจริญจงมีแก่พี่แก่น้องลูกหลานทั้งหลาย ทุกถ้วนหน้ากันเทอญ